อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะ ตัว บังโคลนนะครับที่สั่งมาจาก ในแอป นะครับตัวนี้ สั่งมาจากจีนนะครับ สั่งที่ไทยแต่ส่งมาจากจีน ดูสภาพกัน นี่เลยอุ๊ย มีน็อตด้วยนะครับ มีฟุกมีน็อตมา มีคลิปมา โอเค ก็ กล่อง กล่องมาสภาพนี้นะครับ มัดกาด ไม่มีตัวไหนที่บอกว่าเป็นของรถยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับ ของมาในถุงแบบนี้ แล้วอีกอันหนึ่งก็ออกนอกถุงแบบนี้ มาดูเนื้องานกัน เนื้องานก็เหมือน เนื้องานวัสดุติดรถทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ เป็นพลาสติก แข็งๆอ่ะตรงพลาสติกเขียนว่า ไอคา ศูนย์สาม นะครับ ผลิตปีน่าจะผลิตปียี่สิบสี่นะที่เขียนยี่สิบสี่เนี่ย เป็นพลาสติกแข็งๆนะครับก็ ถ้ามองในมุมของ ถ้า กระแทกก็น่าจะ ก็น่าจะแบบ บิดตัวได้นิดหน่อยอย่างเงี้ย แต่หลักคือที่ซื้อสั่งมาใส่ก็คือ ไม่อยากให้โคลนนะครับดีดขึ้นข้างประตูนะ เวลาเราเหยียบโคลน นี้น่าจะเป็น คู่หน้า คู่หน้าจะสั้น สภาพแบบนี้เลย แต่กังวลอยู่ว่าน็อตเนี่ยที่ให้มาเนี่ยมันน่าจะไม่ครบนะ มีกิฟมาสองตัว มีสกรูมาหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปด สอง สี่ หก แปดแล้วก็กิฟสองตัวนะครับ คู่มือไม่มีสายไม่มีบอกนะครับว่าติดตั้งยังไง ก็มีจุดยึดที่น็อตเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม อันนี้ก็มี อันนี้มีสองหนึ่งสอง นะ อ๋อไม่ใช่ คู่เขาต้องเป็นอันนี้ ใช่ไหมอ่ะ นี่นะครับ คู่ก็เป็นอย่างนี้ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ข้างละสามก็หกตัวนะครับ หก ด้านหลังมีแค่สองนะ หก เจ็ด แปด ก็เมื่อมันน็อตมีมาแปด รูน็อตมีทั้งหมด หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีสิบ แสดงว่าตัวเนี้ย จะเป็นแทนจุดที่เกินมานะครับ น่าจะเป็นการหนีบ หรือไม่ก็ เนี่ย น่าจะเป็นตรงเนี้ย เนี่ยเป็นหนีบ โอเค เดี๋ยวไปติดตั้งให้ดูครับว่าหลังจากติดตั้งแล้วจะเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ นี่นะครับ ก็วันนี้นะครับ ช่างตั้มหวานเย็นก็จะพา มา ใส่ตัวเจ้า บังโคลนนะครับ บังโคลน ตัวนี้นะครับ ทำไมต้องใส่นะครับ เพราะว่า เวลาเราเหยียบโคลนเนี่ย โคลนหรือหินหรือกรวดหรือลูกรังเนี่ย มันดีดขึ้นมานี่ เห็นไหมฮะ ยันนู่นเลยนะครับ ยันนู่นเลย ก็เลย อยากจะแบบ โปรเทคหน่อย เพราะว่าคือถ้าเพื่อนๆหรือ สมาชิกท่านอื่นๆนะครับ ที่ใช้ jaecoo อยู่เนี่ย ขับบนถนนที่เป็นถนนลาดยางเป็นหลัก เจอฝนเจอโคลน นะครับ เจอฝนเจอโคลน ไม่ได้เจอแบบ ลูกรังบ่อยๆนะครับ ก็ไม่เป็นต้องใส่นะครับ แต่ผมเนี่ยเจอลูกรังบ่อย เจอโคลนบ่อย เจอเลนบ่อย ซึ่งโคลน กับ ลูกรังเนี่ย เวลามันดีดเนี่ย มันจะมีสะเก็ดหิน มาด้วยนะครับ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำความเสียหายให้กับ ตัวสีรถเราได้นะครับ นี่ตั้งแต่ได้รถมานะครับ ผมยังไม่เคย ล้างแบบถูเลยนะครับ ผมจะล้างแบบไม่ถูเลยตั้งแต่ วันแรกจนถึงวันนี้ก็ไม่เคยถูนะครับ ไม่เคยเช็ดด้วย ก็คือจะใช้วิธีการ ล้าง ด้วยน้ำยาสลายคราบนะครับ แล้วก็ฉีดน้ำทิ้งเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย บางครั้งเนี่ย เห็นไหม มันเป็นโคลนที่ก้อนใหญ่ๆนะครับ เนี่ย นี่เป็นโคลนนะครับ คือทำไมถึงต้องเป็นโคลนแบบนั้น เพราะว่าสถานที่ที่ผม ต้องไปรับลูกทุกวันนะครับ มันจะเป็นลานดินของโรงเรียน เราต้องจอดจุดนั้น ก็เลย มีโอกาสที่จะ เจอเหตุการณ์แบบนี้ได้บ่อยๆนะครับ จริงๆ เอาจริงๆที่ผมสั่งมาเนี่ย มันมาเป็นชุดหน้าหลัง แต่จริงๆเนี่ยใส่แค่หน้าอย่างเดียวก็ได้นะครับ แต่ว่าหลังมันก็ เอาจริงๆมันมีผลไหมเหรอมันก็ ก็ไม่มีผลนะ แต่ว่าในในเมื่อ มันไม่ได้ทำความเสียหายอะไรให้กับรถนะครับ มันสามารถติดตั้งได้เลยน็อตมันตรงรูทุกจุดเลยนะครับ ไม่ยาก ติดตั้งง่าย ก็เดี๋ยว มาดูวิธีการติดตั้งกันนะครับ โอเค ก็รอชมกันต่อครับ อันดับแรกนะครับ คลายน็อตเบอร์สิบ นี่ออกมานะครับ แล้วก็คลายตัวนี้ ก็จะคลายแค่นี้นะครับ ใส่แค่นี้เอง แล้วก็ตัวนี้ใส่เข้าไป ตำแหน่งเดิมนะครับ นี่นะครับ นี่หลังจากใส่กาดแล้วนะ นี่มันไม่ขึ้นตรงนี้ ตรงนี้จะไม่ขึ้นแล้วนะครับ จะขึ้นน้อย จะขึ้นตรงนี้ละ ไปนู่นแทน นะครับ ก็ถ้ามีบันไดเนี่ย ช่วยได้เยอะเลย ก็บันไดผมก็มีแนวโน้มว่าจะคงต้องติดอยู่แล้วแหละ โอเค ตรงนี้ผมยังไม่ได้ใส่คลิปตัวนี้นะครับ แต่มันก็อยู่นะ มันก็อยู่ดีเลยแหละ แต่ผมจะลองพยายามใส่คลิปดูว่าใส่ยังไงได้บ้าง มันใส่ยากมากเลย อ่ะหลังจากผมไปตัด ตัดข้างล่างมานิดนึงนะครับ เพราะว่าเหมือนข้างล่างมันจะ มันจะยันจะค้ำนะครับ ก็เลย ตัดนิดนึง ผมเอาด้านนูนไว้ข้างนอกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเอาด้าน นูนเนี่ย อยู่ข้างล่างได้ก็คงจะดี แต่ไม่เป็นไรครับ มันคงไม่ติดหรอก โอเค เดี๋ยวลองดูอีกด้านหนึ่งกัน อ่ะ เดี๋ยวมาดูด้านนี้กัน นี่ขันให้แน่นนะครับ เพราะวันนั้นวันก่อนผมยังขันไม่แน่น ขันไม่ยากนะครับ โอเค เสร็จปุ๊บ ฝั่งนี้นะ ผมเลือกตัด เลือกตัดฝั่งนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวลองยัดเข้าไปดู อืม เอาใหม่ จะค่อนข้างใส่ยากนิดนึงนะครับ อ่า ต้องง้างนิดนึง แล้วเดี๋ยวค่อยบีบเข้า อืม อ่ะ แน่นละ เอ่อ ถ้าใส่ฝั่งนี้ ลักษณะของเขาจะไม่มีนูนออกมานะครับ ก็ยุบไปข้างในพอดี ก็ประมาณนี้ ไม่หลุดเพราะว่ามันล็อกในนี้ให้ตัว เออ จริงๆต้องใส่ด้านนี้แหละถึงจะถูกนะครับ แค่นี้นะ ตรงนี้ผมไม่ต้องเจาะนะ ไม่ได้เจาะ โอเค ก็เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ตัวส่วนนี้ เดี๋ยวให้ดู นี่ นี่ผ่านการใช้มาแล้วประมาณสักห้าสิบโลนะครับ ช่วยได้เยอะเลย ส่วนหลังผมไม่ได้ติดนะ หลังไม่ได้ติด เดี๋ยวจะติดให้ดู โอเค หลังก็เดี๋ยวติดแหละ เพราะว่า มันจะได้ช่วยกันเวลาเหยียบดินจะไม่ดีดใส่ทั้งรถกันทั้งหลังเขานะครับ โอเค มารอดูกัน ข้างหลังก็น็อตสองตัว หนึ่ง สอง แค่นี้นะครับ จะเป็นสภาพนี้ เข้ารูปแบบนี้เลย เข้ารูปเป๊ะ งานโคตรดีเลย แต่ไม่เข้าใจทำไมเขาถึง ไม่ โอเค เดี๋ยวอันนี้ต้องเปลี่ยนไปเป็น ไขควงแฉกแบบ ใช้ บล็อกเหล็กนะครับ ด้านหลังนะครับ ใครจะเปลี่ยนนะ ต้องมีแบบนี้นะ ขันแบบนี้เลย ขันค่อนข้างยากนิดนึงนะครับข้างหลัง เพราะว่า ข้างหลังน่าจะเป็นแป้น แป้นรับสกรู ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ แบบนี้เลย ใส่ประคองหิ้วไว้ก่อนนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะครับ น็อตสองตัว ตัวนี้กับตัวนี้แค่นั้นนะครับ ใส่แล้วจะเป็นภาพแบบนี้ เข้ารูปเป๊ะ โอเค โยกดูไม่หลุด ประมาณนี้นะครับ ก็หน้าหลังใส่แบบนี้ ก็เป็นแนวทางนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ ลองทำดูนะครับ ก็ผมก็ช่างตั้มหวานเย็นก็จะแนะนำแต่เพียงเท่านี้ก็มีอะไร ตกหล่นตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝากไปด้วยครับ ช่างตั้มหวานเย็นขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ